ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับ Blox Fruits ฟาร์ม part ที่ สี่สิบสอง แล้วก็ผมแอบไปซื้อหมัดมังกร วี หนึ่ง มา อืมไปซื้อมาแล้วมังกร ถือว่าเป็นหมัดที่แรงเลยครับ ดูดิ damage มันแรงมาก ผมก็กำลังเก็บมัดหมัดมังกรอยู่ เห็นคนฟาร์มอยู่ไม่ได้เลยนึกไงฮะ ดูดิ ดูดิ อยู่ดีๆก็มาตีเฉย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เปิดโหมดโยรุ อืม แนะนำนะ เปิดโหมดคนธรรมดาดีกว่าครับ เอือ ดูดิ ดูมัน ใครเจอแบบผมแล้วหัวร้อนบอก คอมเมนต์มา ผมแบบหัวร้อนขั้นสุดอะ ผมจะแฮ็กรหัสมัน ผมจะแฮ็กรหัสมัน ผมไม่โกรธมันนะ ผมแค้นมันนะ ผมไม่ได้โกรธมันนะ ผมแค้นมันนะ ดูมัน แรกๆก็ว่าจะเทรดผลช้างนะ ไม่เทรดและฟาร์มดีกว่า ฟาร์มสนุกกว่าครับ เพราะว่าการฟาร์มเนี่ยสนุกที่สุดนะครับใน Blox Fruits ใครว่าอะไรสนุกที่สุดใน Blox Fruits คอมเมนต์มา ผมว่าการฟาร์มนี่แหละสนุกสุดแล้วใน Blox Fruits เนี่ย ใน Blox Fruits ไม่มีอะไรสนุกเท่าการฟาร์มแล้วครับ ใครคิดว่าอะไรสนุกที่สุดคอมเมนต์มา ผมว่าฟาร์มนี่แหละสนุกสุด เรากลับมาถึงคาเฟ่ ก็ไปเอาเรื่องไอ้ไดมอนด์นั่น ไปหาเรื่องไดมอนด์กัน เฮ้ย ไอ้ไก่ตัน ดู เฮ้ย คนมันจะมาตีไดมอนด์ ไอ้ไก่ตัน ใครซื้อไก่ตันมาเล่นเป็นเกย์ อะไรวะ Robux ก็ไม่มีเติม เห็นแล้วรู้สึกเบื่อ Blox Fruits เลยว่ะ แบบอยากไปเล่นเกมอื่นเลยอะ อยากหาเล่นแบบอื่นเลย เห็นแบบนี้ ดูได้เป็นทุกคน ทุกคนจะให้อภัยไหมอะ บาสุก้า บาสุก้า เพราะว่าคาบูชะนี่แหละดีสุด คือผมได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยไง จะให้ย้ายเซิร์ฟตีบอสมันก็ไม่ได้ไม่งั้นมันจะมีเสียงเพลง อยากได้ skill มังกรอ่ะ skill แรกน่าจะเป็นการพุ่งเข้าไปต่อยปะ skill แรกน่าจะเป็นการพุ่งเข้าไปต่อยอ่ะ เอ้า ทำไมไม่เกิดอ่ะเออเกิดสักที นึกว่าต้องไปเอาเรื่อง นิ่ง เฮ้ยใช้ผลลาวาตื่นอะ แยกเสียงออกนะถ้าเป็นผลลาวาตื่นนะมันจะเสียงแบบ มันจะไม่ได้เสียงแบบโทน โทนในนั่นเว้ยถ้าเป็นผลลาวาหลับมันจะเสียงโทน โทนแบบว่า ถ้าลาวาหลับมันจะเสียงโทนแบบ เออผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันอะ ถ้าเสียงลาวาหลับมันเสียงโทนมันจะ แบบ พูดไม่ถูกจริงๆเว้ยลาวาหลับอะ ผมว่าผมไปสุ่มผลเล็กน้อยดีกว่า ขอใช้สูตรสุ่มผลหน่อยแล้วกัน ผลรอบคาเฟ่หนึ่งรอบโอเค จากนั้นมาคุยกับ Messenger โอเค พอคุยเสร็จปุ๊บ ก็ให้ มาตรงโฮมพอยต์กดรับไป ก็มาคุยกับโน้ตไอ้นี่ครับ โอเคพอคุยเสร็จเสร็จปุ๊บมาที่คนขายผล กดเข้าไปจากนั้นก็พุ่งไปด้านบนๆหน่อยแล้วก็กดที่ผล ผล ผลพิษเนะออกเข้าออกเข้าออกเข้าออกสามครั้ง จากนั้นมาตรงนี้กระโดดเหยียบหัวคนสุ่มหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็รีเซ็ตตัวสามครั้งหนึ่ง สอง สาม เท่านี้ก็น่าจะได้ที่แล้ว แล้วก็มาด้านหน้าจากนั้น จากนั้นพิมพ์ว่า ทับ e ทับ E ทับ E อะไรอ่ะ ผมจะเอาผลอะไรดีทับ E D ดากอนแล้วกันนะทับ E ดากอน ดาล่า แล้วก็กดสุ่มเลยแล้วกัน ได้ปะเงินพอไหม ไม่พอ สูตรทำอย่างนานแต่เงินไม่พอคืออะไรวะ คืออะไรก่อน สูตรทำตั้งนาน เงินไม่พอคืออะไรวะ เป็นกล่องสมบัติ แต่เยอะไม่เท่าโลกหนึ่งอะ ไดมอนด์น่าจะเกิดละนานแล้ว สามสองหนึ่ง ไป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 ตีไดมอนด์ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเคยใช้หมัดมังกร วี หนึ่งเลยเว้ย ผมไม่เคยใช้หมัดมังกร วี หนึ่งมาก่อนเว้ยเคยใช้แต่หมัดมังกร วี สอง พอมาใช้หมัดมังกร วี หนึ่งครั้งแรกความรู้สึกมันแบบ ไอ้ช้างเวนนั่นอีกละ เป็นไรกับ ตรงนี้วะ เออมันอยากให้ผม อืมเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ไปกลับไปคาเฟ่ไหม มี มี มีคนหายสิ ทำไมจะไม่มี แล้วดูชื่อชื่อโคตรไม่เข้ากับ Blox Fruits เลย มามาดูได้เลย เดี๋ยวมา ก็หากันผลอะไรนะที่ดีๆในตัว พีทไง เฮ้ย กราวิตี้เขามีแล้วอะ ทุกคนว่าคุ้มไหมอะ แป๊บนึงนะ ขอขอคิดก่อน อ่า โอเคก็ได้ จริงๆความสามารถมันโคตรต่างกันเลยเว้ย มันก็ได้อยู่นะเงิน ถึงแม้ราคามันจะต่างกันน่ะ แต่มันก็พอได้อยู่ อุ๊ย อืม ผมต้องเก็บเงินเว้ย เงินผมไม่พอ แล้วผมจะไปเก็บเงินไหน ไอตัว ไอตัว นับ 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 แปลงร่างช่วยไปหนึ่งที พอ จะจะ ผมจะเกลียนเขา พอใจยัง <laughs> พอใจยัง <laughs> พอใจยังเพื่อน ทำพี่อะไรเนี่ย เขาจะหัว คือแบบอะไรอ่ะ คนละอัน พูดประมาณนี้ เออ เออเลย เออดิ ไม่มีคนรับ อะไรไม่มีคนรับ ไม่ถึงไม่มีคนรับแอดเพื่อนน่ะเหรอ ขอโทษนะพอดีแล้วเพื่อนเต็มอะ อะไร เหมือนเมื่อกี้เขาจะไม่อยู่จอนะ ขอฟาร์มหน่อย ฟาร์มมัดแป๊บ ขอฟาร์มมัดหน่อยนะ ไม่ได้สองมัดเองเหรอ มังกี้ดีลูฟี่ เฮ้ยดิมังกี้ดีลูฟี่ เอาไป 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 เอาไปเอาไปเลย แล้วก็ใส่บทกาวิตี้ไป ผมมีกาวิตี้สองผล เงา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  เงาเงาเงาเแงว แงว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 แงวแงวแงว แงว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  ชาร์จพลัง เดี๋ยวเขาจะต้องอึ้งผลผลกาวิตี้เลย ดอง ทีเร็กเลยเหรอ ดอง อ่านถูกปะ ดอง Final Hero แต่จริงๆแล้วน่ะผมคือฮีโร่ ตัวจริง โอแฮปดอง ไปซื้อไก่ตันเอาดิ จะมาหาแบบนี้ทำไมทำไมไม่ไปซื้อไก่ตันล่ะเพื่อน ถ้านายไปซื้อไก่ตันมันก็น่าจะจบแล้วนะ ได้เวลามาทำสูตรสุ่มผลประจำตัวครับ เก็บอีกสักสองพันมา พอป้าเงิน โอเคพอ วนหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบไปไปไปครับไปครับไปครับวิ่ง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  โอเค แล้วจากนั้นตามด้วยมาคุยกับ Messenger จากนั้นมา Spawn Point คุยกับไอเด็กเนิร์ดนี่ ต่อด้วยมากดหาผลคิซึเนะดูออกดูออกดูออก โอเคต่อด้วยออก ออกไปเหยียบหัวคนสุ่มกระโดดห้ารอบหนึ่งสองสามสี่ห้า รีเซ็ตตัว ห้าครั้งหนึ่งสามครั้งดิ สอง สาม เปิดออร่า ตามด้วยทับ e จุด ดราก้อน ใช่ไหม สูตรอย่างนานนี่คือสิ่งที่ผมได้มาครับ เอาไปนะเพื่อนไก่ตันอ่ะ เกิดมามีผลครับ อืมมีดาบแบบเราก็เพื่อน อู้แมว อื แวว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  จะเทพแล้วเหรอ เออ จับทุ่มซะเลย เหวอดิ มามามาออกมา เทหน่อยมาเทหน่อยเก้าอี้ผีสิงเก้าอี้ผีสิงนั่งไม่ได้ นั่งเก้าอี้ไหนก็ไม่ได้ เก้าอี้ผีสิง ใช้ร่างพระนั่งร่างพระก็นั่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นดับยูลุกก็ไปนั่งเออดับยูลุกก็ไม่นั่งอ้าวเอาไงอะ นั่งไม่ได้แค่นี้ครับไปแล้ว ตึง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  ตึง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  bye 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 มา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 นั่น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  ให้กดไลค์ผมจะใช้ผลล็อกเก็ต